สวัสดีค่ะ FC วันนี้ป้าดอกไม้ก็กำลังเดินทางไปเก็บลูกพลัมป่านะคะ ที่บ้านแม่นิดน้องปั้นนะคะ แม่นิดก็บอกว่าเมื่อไรจะมาเก็บมันสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะมาเก็บผลไม้ช่วยป้าดอกไม้กับแม่นิดก็มานะคะ ถึงจุดหมายแล้วค่ะ ทุกคนก็รอแม่นิดอยู่ค่ะ วิวข้างต้นพลัมค่ะ ทุกคนสวยงามมากค่ะ น้องนิดมาถึงแล้วค่ะ ทุกคนก็อยู่โน่นค่ะ จอดรถแล้ว โอ้ย คนงาม
ข่อยเอามาให้เจ้าได้นี่
โอ้ยก็ยังว่าสิมาเก็บค่ะแม่นิดมาถึงแล้ว โอ้โห ไปเก็บใบรอ เก็บใบทา
แม่น อันนี้มันหวานเด้นี่เก็บไปหาเจ้าบ่เห็นบ่พี่น้อง
ปาดงามขอบคุณหลายๆ
สวยสวย
คือผู้งามแท้คือผู้งามสุมือแท้แม่นิด
ลุก โอ้ย ธรรมดา เดี๋ยวไปนี่ก็เอาไปใส่เพิ่ม
มาเก็บซอยมันบ่มือนี่เอามาให้พร้อม
แม่นมาเก็บซอย
โอ้ย
มาเก็บซอยเอาไปเฮ็ดแยม
ถ่ายคลิปคนงามก่อน ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
จ้า
ลุงโคลดก็มาเก็บเหมือนกัน Ça va chouchou?
เจ้าอยากซิมบ่พี่น้องไม้
มื้อเช้าเอ้ยก็กินอันนี้ล่ะที่เอ้ยมาเก็บกับโตนะ
ซิมบ่ มันหวานอยู่เด้
บ่หวานบ่แม่นิด
ชิม อืม
หวาน
แต่แปลกมันบ่มีหนอนเลยเด้หวานแบบ
ต้นที่อยู่ข้างทั้งพุ่นได้ไปเบิ่งบ่ที่เฮาเก็บ
ดกคือหยังนี่
ปีก่อนๆนั่น
ดกยังดกเลย
หมากสีเหลืองมันบ่
อืมมาไปเก็บมา
ปะ
ดกมากๆเลยค่ะ อันนี้คือพันธุ์สีเหลืองนะคะ ส่วนวันนี้
ยอดเลย
ป้าดอกไม้สนใจพันธุ์สีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปพา FC ไปดูหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
อุลเลอเยอะมาก ป๊าดสุดยอดเลย
อืม
ดูสิ
เอออู
อุ้ยทำไมมั้น
ดูค่ะทุกคนอู
ทั้งเหลืองทั้งแดง้เนาะ
สัตว์สะอ่อนเนาะ
แม่นิดทายไปนี่
ทายแล้ว
ทายแล้ว ทายเป็นจังสีเลยมันบ่
แม่น
ทายเห็นเนี่ย
ทายหยัง
ทายจังสีแหมมันสุดยอดเลย
ทาย
ป๊าดเป็นซอสลายเนาะ
โอ้
พริกเกลือมาจิ้มค่ะ FC
แม่นอยู่ลืมเอาพริกเกลือมาให้ป้าดอกไม้ชิมสดๆสุดยอดเลย
ดูเลยเลย
แต่อันนี้ยังไม่สุกดีเนาะยังมีติดรสเปรี้ยวอยู่อ่ะป้าดอกไม้ชิมหน่อยค่ะ
ชิมก่อน ชิม
สมบ่
เปรี้ยวจี๊ดเลย
<laughs> แต่มันสีสันน่าจะสุกหวาน แต่มันยังไม่สุกดีนะคะ ถ้าสุกดีจะนู่น สีม่วงๆแบบม่วงเข้มๆเลยนะคะ นั่นคือสุก
สุดยอดแม่นิด
เอาป้าดอกไม้สิเก็บแบบไหนมื้อนี้เก็บแบบหวานคือแบบบ่หวาน
ก็สิเก็บ
ผสมผสานเนาะ
ผสมค่ะ ผสมไปมันก็
เอาสูงๆแน่
เอาไปบ่มบ่เป็นหยังดอกก็เก็บจั่งซี้เลยเนาะ
แม่น
มาค่ะทุกคน มาเก็บลูกพลัมป่าด้วยกันกับแม่นิดป้าดอกไม้ค่ะ นี่เนาะ
อืม
นี่ดิ
สดๆเลยอู้งามค่ะ
เอาอันนี้อ่าง FC เนี่ยเดี๋ยว
เออ
เบิ่งแน่พูดอ่ะ
บ่ได้เอาอันนี้มา
พริกเกลือมาจิ้มค่ะ
โอ้เบิ่งแน่เป็นตาแสบเนาะ
จ้าสุดยอดเลย
อ่ะเก็บได้เลยค่ะ ดกผักดกแน่
พ่อละบ่
<laughs> หัวสักลงนั่นละแล้วเลยได้มันเป็นข่อยลง
เดี๋ยวซองมึงกันข้างในมีอหย่างโอ้ยเนาะ
มันบักยางโดกก็ยังว่าแม่นมันเป็นคลอง
มันเป็นคลอง
มันเป็นอันนั้นคู่ดินไหม
จ้าปูดินเนาะโอ้ยน้องปัดไม่เก็บน้ำบ่ล่ะ
โอ้ยใหญ่แล้วบ่ตามกลแม่ล่ะ
อันงามบ่
งามคักอีหลีบางเนี่ย
สุดยอดเลยค่ะทุกคน แม่นิดเอาไปเฮ็ดหยังล่ะแม่นิดเฮ็ดแย้มบ่หรือกินธรรมชาติ
บัว เอาไปกินธรรมชาติ
แม่นเอ้ยกับบ่มากดอกอันเฮ็ดแย้มมันหวานโพด
ถ้าสิเฮ็ดแย้มต้องรอมันสุกกว่านี้
โอ้ยอันนี้มันกะปีกเนาะใบอันนี้
แม่นนี่เก็บหมองไกลๆนี่งามๆเลยบ่ต้องหมุนเข้าไปนี่แหม่
โอ้ยก็เห็นหมองมันงามทั้งใน
เออเอาเอา
ป๊าดแม่นิดมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอัน
ป๊าดเบิ่งแดงดีคัก
นี่กูดา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งละอุ้ยเบิ่งแม่สิเอาให้ได้เลยนี่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
บ่ได้เอาอันนี้มาให้เจ้าตัดเนาะ
อันไหน
ตัดเป็นกิ่งงามๆอุ้ยเขาก็ตัดได้พี่ดอกไม้
อุ้ยบ่ตัดแล้ว แม่นบ่เดี๋ยวเอื้อยสิ
ปกติทุกปีนะเทศบาลเขาสิมาตัดทางออกนี่บ่ให้มันล่ามออกถนน
เดี๋ยวเอื้อยจะเฮ็ดทางเข้าไป
เอาเอา
ใส่บูทมาเตรียมพร้อมเลยมื้อนี้
เออเอาใส่บูทคือ เขาทาเขาที่ค่ะป๊าด
งามบ่โอ้ยเอาเบิดเลยแล้วเนาะนี่เนาะ
เอาโลดงามคัก
อันนี้มันก็สิสุกเบิดแล้วเนาะพวกแน่พูดอะ
คือองุ่นเนาะจังนึงก็ได้เบิ่งเนี่ยมันแดง
แม่นสี กินหลายสีก็ดีเด้ดีกับสุขภาพเด้งามบ่
โอ้งามค่ะ
ยอดเลย
อืม
โอ้ยกันซ่อน
มาเก็บเด้อพี่น้องมาเก็บน้ำกัน
เพิ่นแม่แม่นิดเจ้าโพดลงเฟซเนาะเอ่ยเห็นมื้อวานว่าอยู่บ่ได้เลย
แม่น ว่าเป็นตะยูเล่นบ่อุ้ยมันแบบล่อตาล่อใจแห้ง
เอ่ยเปิดให้ลูกพี่เธอเบิ่งน้องนิดโพดดูมาไปมื้ออื่นมาว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเอาอยู่ข้างล่างมันมีหมาตัวมันมี
แมนแมนขอกหมา งามค่ะ
สุดยอดสวยงามมากค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่นิดเด้อส่งข่าว
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
งามค่ะ
เก็บมันเก็บเพลินเลยพี่น้องจะแม่นหลายค่ะ ต้นข้างในต้นข้างในอันนั้นคู่น้ำข้างหลายพี่ดอกไม้แต่ว่า
ใช่
มันสูงพุ่นข้างในเลาะแม่น้ำ
ไปปีนั้นนะ
แม่นโอ้เบิ่งเนี่ยงามค่ะ
ปีแรกๆที่เลยมาหาโตเนาะ
แม่น
โอ้ยงามแต้ๆตัวนี้แซ่บกะแซ่บเปรี้ยวๆนี่กินสมกินเปรี้ยวเนาะอ่ะอ่างเพิ่นอีกกัน
แม่น แม่นอย่าลืมไปเฮ็ด
อวด FC
แม่นอู้ยงามค่ะ อย่าลืมไปเฮ็ดน้ำปลาหวานกินให้พี่น้องเบิ่งนำ
โอ้ยที่กินปลาบาดเฮ็ดบ่มาไปกินจังซี่
พริกเกลือ
เฮ็ดเข้มๆเบิ่งทั้งหัวก็หลายเนาะโอ้
จ้ำเกลือ
เอาละแม่นิด มากอยู่ค่ะทุกคนสุดยอดเลยค่ะ ลูกพลัมป่า ป้าดอกไม้ก็จะเลือกเอาลูกที่มันสุกแดงๆแล้วค่ะ แม่นิดกำลังไปเอาโทรศัพท์ แม่นิดกำลังจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้เยอะมากๆทุกคนดูสิมันกำลังสุกค่ะ แม่นิดรีบส่งข่าวเลย ดกมากโอ้ดูค่ะทุกคน ป้าดอกไม้ก็ปีนขึ้นมา เพราะว่ามันไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ ดูค่ะ เพื่อที่จะเก็บลูกที่มันสุกๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้โห กิ่งนี้สุดยอดเลย FC ป้าดอกไม้เอื้อมถึงแล้วค่ะ อยากให้มาเก็บด้วยกันค่ะ แม่นิดทายเห็นไหมนะจ้า FC ดูค่ะ ป้าดอกไม้เด็ดนิดเดียวค่ะ กิ่งเล็ก ๆ ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
โอ้ยงามค่ะพี่ดอกไม้
เพราะว่าสดๆเลยค่ะ FC สุดยอด
เลย สุดยอดพี่ดอกไม้ Magnifique.
ค่ะทุกคนป้าดอกไม้ก็ปีนขึ้นไปไม่สูงมากค่ะ แม่นิดก็ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปให้ป้าดอกไม้ค่ะ โอ้โห ชีวิต <laughs> เดี๋ยวป้าดอกไม้โชว์ตะกร้าให้ดูค่ะ ดูค่ะ FC ตะกร้านี้ของป้าดอกไม้ค่ะ นิดหน่อยค่ะหักกิ่งนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าก็ดูสภาพเขาว่าหักได้ไหมนิดเดียวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ FC
หวี
Je vous en prie.
คุณลุงกับคุณป้ามาเดินเล่นแล้วมาขอชิมแกบอกอุ้ยมันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะมาเก็บเหมือนกันแกบอกนะคะ เอ้หวานอันนี้นะหวานจริง ๆ นี่ สุดยอดเลย นี่ค่ะ ทุกคน นี่นะคะ
หน่อยถามเนี่ยถามเนี่ย
โอ้ ป้าดอกไม้เป็นยังไง
โอ้สุดยอดเลยจ้าแม่นิดมีความสุขมากๆค่ะ ดูสิปีนขึ้นไปนิดหน่อยนะตอน
ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยอู้งามไม่ดี
ได้เยอะมากค่ะ ก็เอาไปฝากเพื่อนบ้านด้วย
สุดยอดเลย อืม
คุณแม่นิดหลายๆเด้อ
จ้า ว้าว เป็นยังไงป้าดอกไม้พ่อหรือยังค่ะ
อุ้ยในใจก็อยากเก็บเบิดต้นเพิ่นเด้แม่นิดม่วนแหมแต่ว่าถามว่ากินเบิดบ่กินบ่เบิดจ้าเอาไปฝากเพื่อนบ้านนำเอาไปฝากเพื่อนบ้านด้วยค่ะมีความสุขมากๆเลย
ได้เก็บไปทิ้งไปขว้างนะคะ เก็บไปแบ่งเพื่อนบ้าน
ใช่เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยค่ะ บางคนเขาก็ชอบทำแยมอย่างที่แม่นิดอธิบายไปแล้วค่ะ
ใช่
ก็เอาไปเผื่อเขาด้วย
เมื่อกี้มีคุณลุงกับคุณป้าเดินผ่านมาแล้วขอชิมใช่ไหมป้าดอกไม้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าอร่อยมากวิฉันจะมาเก็บเหมือนกัน
ใช่
<laughs> กลายเป็นว่าคนไทยแนะนำผลไม้ให้ฝรั่งที่เป็นเจ้าถิ่น
<laughs>
โอเคค่ะ คลิปนี้
แม่นิดเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกพลัมป่านะคะ คลิปนี้ป้าดอกไม้มีอะไรจะบอก FC ไหมคะ เราจะไปกันแล้ว
ป้าดอกไม้ก็ขอขอบคุณแม่นิดนะคะ
ค่ะ
ที่แม่นิดก็ช่วยแชร์คลิปป้าดอกไม้ไปในช่องตัวเองให้กำลังใจเยอะมากค่ะแม่แล้วก็พามาเก็บผลไม้เหมือนทุกปีค่ะ
ใช่
มีความสุขค่ะ วันนี้ก็มากันสองพี่น้อง หลานชายเขาไม่มาด้วยแล้วเนาะน้องปั้นเขาโตแล้วเขาเป็นหนุ่มแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของป้าดอกไม้และแม่นิดด้วยนะคะ
เขาโตแล้ว
ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามป้าดอกไม้ด้วยนะคะ จะผ่านกฎแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ